นะครับพบกับ 2 นักร้องจากบ้าน AF นะครับที่ตอนนี้หันมาเอาดีทางการแสดงละครนะครับเศรษฐีข้างเขียงครับน้องต้อนวันธงชัยอินทรวัฒน์และน้องกรีนอัศดาพรสิริวัฒนกุลครับสักครู่กลับมาฮะ
เนสกาแฟโปรเทคโปรสลิมอยากเห็นคุณดูดี โมโซ คิดอย่างพอเพียง คิดอย่างยั่งยืน โดยกอรมน BSC iMark ทางลัดของตาคู่สวย
ถ้าอยากได้ลูกเสือก็ต้องเข้าถ้ำเสือ
ต้น AF4 ควงแขนกรีน AF5 ปะทะบทบาทครั้งแรกในละครรักคอมเมดี้เศรษฐีข้างเคียง
ค่ะเศรษฐีข้างเคียงก็เป็นละคร comedy นะคะ สนุกตลกขบขันค่ะออกอากาศทุกเย็นวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ วันนี้เราได้เชิญเขาเรียกว่านักแสดงเนี่ยนะคะ หรือว่าเป็นคู่พระคู่นาง
ครับ
อีกคู่หนึ่งนะคะ ในละครเรื่องนี้น้องต้อยกับน้องกรีนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
สับเป็ดมา
ขอเสียงหน้าม้าหน่อยครับหน้าม้า ไม่มีเลยวันนี้ไม่มา
<laughs> นี่มาจากบ้าน AF ด้วยกันแต่ว่าคนละรุ่นเนี่ยนะคะ
ครับ
แต่ว่าพอมาทำงานร่วมกันเนี่ยเข้ากันได้ดีไหม หรือว่าต้องปรับตัวไหม
เข้า ไม่ดีก็ต้องดีครับ <laughs> เพราะว่าคือเหมือนเราก็คือเราเคยเจอกันมาบ้างแล้วตามงานแบบงานรวมรุ่นอะไรเงี้ยครับพอได้ทำงานร่วมกันมันก็เลยแบบง่ายขึ้นเวลาแบบสนิทกันเพราะว่าเราเคย
ครับ
เออ
พูดกันมาก่อนแล้ว
ค่ะค่ะ
ใช่
ครับ
แล้วน้องกรีนไปตัดผมแต่เมื่อไหร่คะ
ค่ะเพิ่งต้นปีเองค่ะ
อ๋อเหรอคะ
อกหักหรือเปล่าครับไม่เกี่ยว
ไม่ใช่ค่ะไม่เกี่ยว
คือตอน
นะฮะ
ค่ะ
ประกวด AF เนี่ยผมยาว
ผมยาวค่ะผม
นะ
ค่ะ
มันจะมีบางส่วนไหมจาก
ยาว
AF ที่เราอยู่ในบ้านแล้วเขาฝึกอะไรให้เราเนี่ยมันมาพอจะใช้ในละครได้ไหมครับยังไง
ช่วยก็ช่วย
คือจริงๆแล้วคนที่ติดตาม AF ก็อยู่ในบ้านก็จะได้เรียนอยู่แล้วคลาส acting คลาสร้องเพลงแล้วก็คลาสเต้นอะไรเงี้ยครับ
แดนซ์ อืม
ครับ
ค่ะ
สองคลาสคือหลักๆเลยที่ต้องเรียนก็คือเหมือนเป็นพื้นฐานให้เรามาตั้งแต่แรกแล้ว
เออ ค่ะเพราะว่าตอนที่ดูไปเนี่ยก็การแสดงของเราไม่ได้ค่อยเคอะเขินสักเท่าไหร่เลยนะ
เขาไม่ค่อยเคอะเขินเพราะว่าอะไรกินเป็นตัวเองหรือเปล่าครับ
โห
ฮะ
ความจริงเคอะเขินค่ะแต่ว่าเขาตัดเอาส่วนที่ดี <laughs> on air ค่ะ
คือพอแบบวันถ่ายจริงๆอาจจะดูแบบเก่งๆกันแต่พอตัดออกมาบางทีเราดูไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับ
ใช่ใช่หนูดูเองหนูรู้สึกว่ามันแบบเออมันโอเคอยู่นะในระดับหนึ่ง
มันโอเคกรีนนี่เป็นพจน์ด้วง
พดด้วงค่ะ
พจน์ด้วงในละครนี่เป็นทอมนะ
มันก็ไม่ใช่ทอมขนาดนั้นเป็นประมาณสาวห้าวมากกว่าค่ะแล้วจะเป็นคนที่
สาวห้าว
อ๋อ
ปากค่อนข้างจัดแล้วต้องการจะแบบปกป้องเพื่อนตลอดเวลาแล้วจะมีเรื่องกับหลานก็คือพี่ต้อนตลอดเลยอย่างเงี้ยค่ะอืม
ค่ะ เออ ส่วนต้นเองก็กะล่อน
<laughs> ก็กะล่อนไหม
ในละคร ในละคร
อ๋อในละครเนี่ยก็คือค่อนข้างเหมือนชีวิตจริงเลยเพราะว่าแบบกวนๆตรงๆอะไรเงี้ยครับ
เออ
ขี้เล่นขี้เล่นหน่อยแล้วใจร้อนอะไรเงี้ยคือค่อนข้างเล่นเป็นตัวเองซะส่วนใหญ่ครับ
ค่ะ เออแล้วก็เล่นเล่นเป็นเพื่อนซีกับบีมด้วยใช่ไหม
ครับครับ
เพื่อนซีเลยครับไปไหนไปกันตลอดลุยด้วยกันตลอด
คะ อืม
คู่ของบีมกับโฟเนี่ยเขาก็มีประสบการณ์มากกว่ากันใช่ไหมฮะเวลาเข้าคู่กันแล้วเป็นไงมีปัญหาไหมฮะ ประสบการณ์ที่มันต่างกันอยู่บ้างเนี่ย
กินครับกินครับ
ค่ะกินนะคะกินกับพี่โฟกินว่าพี่โฟเขาช่วยกินเยอะมากค่ะตอนแรกคือกินแบบว่าจะไม่ค่อยแม่นเรื่องกล้องเรื่อง mark จุดเวลาแบบสมมติเราหันหลังต้องหันกลับมาคุยกับพี่โฟอย่างเงี้ยเราจะบังเขาตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า
อืม
อืม
พอฝึกไปเรื่อยๆผู้กำกับก็คอยบอกว่าให้เราต้องแบบรู้จักมีสมาธิเวลาเล่นอย่างเงี้ยค่ะมันเหมือนระยะเวลามันพาเราไปทำให้เราเริ่มมีพัฒนาดีขึ้นอะไรอย่าง
ฮะ
โอ้ย love scene มี
เงี้ย
love scene
แล้วเมื่อกี้ love scene ใครกับใคร
ช็อตไหนไม่รู้เลยครับจำไม่ได้แล้วถ่ายนานแล้ว
ใครกับใครคะเมื่อกี้
ฮะ
ใคร
กับกินครับกับกิน
อ๋อเหรอ
อ๋อเมื่อกี้ต้นกับกรีนเหรอ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ที่ love scene กันเนี่ยนะ
อ๋อ
คงไม่กับพี่บีมแน่นอนครับ กับกินครับ
เรื่องนี้เนี่ยคนดูแล้วก็เป็นอะไรที่แบบว่าตลกและสนุกนะคะ
คือเอาจริงๆแล้วคนดูถ้าดูผ่านๆเลยก็อาจจะมองเป็นขำๆอะไรเงี้ยคือดู
ใช่
เออ
ได้เด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดี
ฮะ
แต่ว่าความจริงมันสอดแทรกสาระแล้วก็แบบแง่คิดไว้ด้วยครับเพราะว่าจะมีอาแปะสอนหลานๆอะไรเงี้ยครับ
อืม
อืม
คือ
เออ
อืม
สอนให้เราแบบสู้ชีวิตจากคนไม่มีอะไรเลย คือถ้าเกิดเราทุ่มเทพยายามสักวันความฝันมันก็ต้องสำเร็จเลย
อาแปะนี่ก็รับบทโดยอเด่นใช่ไหม
และเด่น
ใช่ค่ะ
ฮะอเด่นดอกประดู่
ครับผม
เด่น
ค่ะ
นะฮะ
ครับ
ก็ติดตามได้นะคะ
อืม
จันทร์ถึงศุกร์
ฮะ
เย็นตอนเย็นนะคะเป็น
ใช่ตอนเย็นค่ะ
ละครเย็นนะคะ
1 ทุ่ม
อืม
ทางช่อง 3 ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
พักกันสักครู่ครับช่วงหน้าตะลุยกองถ่ายเงารักลวงใจนะครับกับปัตภีเล่รักครับ